สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ ผมมาดูที่บ้าน สภาพ
เนี่ย
ไอ้ผมมาเพียบ ไอ้ผมมาเพียบเลย ฝากช่องบ่าวจ่อยพาเลาะด้วยครับ ดูครับ
สามารถไปได้ เพราะว่ามันเป็น
ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดี
ไหนล่ะเค้ก